โอ้ละนอ
ผมว่าติดใจ
บ่กูบ่รู้ว่าสิโพสจั่งใดดี
นวลเอ่
นกพิเศษทำได้ทุกอย่าง
ย มักเด้อมักมักสาวสมัยใหม่พากันใส่เสื้อมากะแลงเฮ็ดสะดือแปงแซงมองที่เป็นตาโซสวมรองเท้าคอนโดสูงตั้ง7-8
เอา อ่านโพสไปซะแล้ว
นิ้วย่างเฮ็ดแอวกิ้วกิ้วโยกไปสายมา
เฮ้ย มีคนถูกใจแล้วเว้ย
อ่อนซ้อนน้ำเลี้ยวขาใส่กับวงจำเห็นแลจับมากมากเป็นตาเบิงพาโลพวกผู้ใส่โสกันอ่านกินแต่น้ำน้อง แม่นว่าเดนางคงสาใจละน้องน้องละเธอเอามาใส่เสือโซไลนะเออมีส่งกูของในสวงหัวการนะเสือสันสันสะดือปล่อยโซลมเป็นตาส้มเป็นตาส้มบ่ว่านมซ่องเต่าให้กันเล่าผ้าเอามาใส่ก็ถือใจผู้ขาตาจ้องสองน้ำมองไปคำงามยังกระโปรงขึ้นบัดเธอเดินไปมาชาดีแน่นอนน้องพิษน้ำหงละเขาเฮ็ดเขาเหี่ยวคือบ่ปล่อยจังสี่ให้มันแล้วสับเป็นหยังระวังสายเสือบนไหลเกิดขาดหายไปเดี๋ยวจะไม่น่าดูพี่เองคงไม่เป็นตาอยู่เพราะแม่ชมตรูใส่มานิดเดียว ช่างก็คงประหยัด ตัดให้ผู้อื่นก็เปรียวแฟชั่นของเสื้อสายเดี่ยวใครเห็นต้องเลี้ยวสายตามามองเอาเลยน้องสู้มันเต็มที่นี่ยังดีให้อายเบิ้งได้หาถือว่าเฮ็ดบุญคุณอายหน่อยขอเบิ้งเพียงตาใจนันนาก็มักนางพอตายนางอื่นน้ำไม้ทางเห็นเพียงดางที่น้ำนางเห็นเห็นตกกลางคืนในฝันอยู่ฝันกินขอเพียงสำนีทางนี้ก็เสือใจเอแฟชั่นแฟชั่นรุ่นใหม่รุ่นนี้หมดไปรุ่นไหนเนาะจะมาตัวเราขอภาวนาให้เขาใช้ผ้าน้อยลงน้อยลงเจาะจงเอาที่สำคัญผู้หญิงทุกวันก็ชอบอวดสวดทรงอยากใส่ให้ผู้ชายไล่ลงบางครั้งก็คงเข้าใจกล้าน่าดู
เอาไม่ขึ้นวะ เตะ
ดูแต่ตายิ่งคืออาหารตาของผู้ชาย ขาดเธอไปความวิไลคงหมดแสงสีหากไม่มีคุณสตรีแล้วพวกชายนี้จะอยู่ไปทำไมกันของเขานั้นนะมันตาเบิ่งบ่ว่าเทิงหรือไตมีขาสู่แนวแอวดองแดงละอกตึงเต็งตึงผู้ชายเห็นละมึงคิดฝันนอนเพอยามเธอนั้นเป็นกายมาใหม่ใจชีวายยำนองยามนองหอมนอนคึดหอนหอนยามนอนคึดนำเศร้านั่งคำคึดน้ำนางไหลเราเธอสวยไม่เบาจริงๆด้วย
มือแขนเต็มที่จริง
ขอบคุณครับ